And somebody said, let's get tattoos together, something to
งานแล้วนะคะมาที่งานงิ้วต่อ
ครับสำหรับส้มจานที่สามนี้เป็นส้มจานสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะครับ
อ่าทางนี้ไม่ต้อง
เป็นต้นการสุดท้าย
ทุกคน
สูงรับเรือนะคะท่านประธานคะท่านประธานคะ
กิกกี้มาเพื่องานนี้
ร้อยบาทค่ะร้านพัชราภรณ์เฟอร์นิเจอร์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
โอ้
ตอนนี้อยู่ที่ร้านพัชราภรณ์เฟอร์นิเจอร์นะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทพร้อมยี่สิบฉบับนะคะแสงทองสังฆพันธ์นั้นหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเป็นแสงทองสังฆพันธ์ค่ะ
คนเยอะมาก จะกินแป้ง โอ้ยนอน
หนึ่งหมื่นเก้า
ได้ปั๊มน้ำได้พัดลมได้ตู้เย็นนะคะพี่น้อง
งบเท่าไหร่ สองร้อย
ยี่สิบบาทมีใครให้เยอะกว่านี้ไหมคะปอโซหายไปไหนปอโซ
ไปต่อเนาะ
ไม่มี
อ่ายี่สิบบาทก็ได้สี่สิบบาทลูกอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ร้านเพื่อนไอ้แม่ค่ะท่านจะนอนคนเดียวก็ได้ค่ะ
นอนแล้วเป็น บ่แม่ นอนแล้วเป็นจังไดหมอ
นอนไม่หลับค่ะ
นอนแล้วตีกิ้งได้บ่
ต้องหาคนมานอนด้วยค่ะ อย่างน้อยๆสามไม่มาต้องสี่ค่ะ นอนได้สี่คนค่ะ ที่นอนจากร้านเพื่อนไอ้แม่เราค่ะ
นอนและติงได้บ่นอนหรือนอนอยู่ซื่อๆ
ว่ายบ่ตีงคอยก็ไปรับตัวนั้นแล้วพอกะจิโต้หา
โอเคไหมคะ
กี่ใบแล้วคะ
อ่า เรารออยู่
สวัสดีค่ะ พี่น้องบ้านบ้านดอนอาวสวัสดีค่ะ
ใหญ่เลยค่ะ
พี่น้องตำบลลุงค่ะชอบมาเด้อ
บ้านโดนเอาจะเอา
เบอร์อะไร
ตำบลลุง
จะเอาอะไรไหมคะ
แกะทางไหนแกะทางโน้นเหรอคะ
อ๋อบ้านดอนอาวจะเอาตู้เย็นอีกค่ะ
โดนเอา อ๋อ บ้านโดนเอาจะเอาแล้วมีเสียวไหมคะ
อ่าเสียวมีไหมคะวันนี้มีเสียวไหมเมื่อคืนค่ะ
เสียวอีก เอาแล้วก็เสียว
เสียตู้เย็นให้เสียวเลยค่ะ
ไหนล่ะไม่มีเลย แกะหรือยัง
เอาอะไรยังบ่พอได้หมอเอาอะไรยังเสียว
นี่ไงแม่ต้องแกะ
เอาแล้วยังเสียว
อยู่ สนับสนุนอุดหนุนเนาะ
สัตวแพทย์บ้านข่อย เขาเอิ้นหมอหมา
หมอหมอมาว่ะ
แต่ว่าอยู่นะไม่เอิ้นหมอหมาหมา
หมอมา
จะไหนจะค่อยต่อไม้ข่อยหลายตัวกระดอกกระเดียกันว่าทะเบียนรถ
ว่า
โอ้ยหมอการเลยบอกไปมาพี่ก็จะเป็นหมอน้ำเจ้าละวะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
อยากสอบ
โอ้ยพี่นี่ก่อนสิใจหายใจความตายแล้วล่ะวันนี้
โมแมน
เอาเพิ่นก็ว่าแปดแปดแปดเนาะเพิ่นก็ว่ามันได้ตู้เย็นแสดงโอ้ย
เอา ปอโซจะเอาไม้พศกรสทหายใจบ่ทั่วท้อง
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับแตกมาแล้วสองตัวจก
แปดแปดหลวงนะคะน้องตกใจค่ะ
รอลุ้นนะคะ
แม่ซะเล่นซะตกใจหมดเลยค่ะเรียกว่าตู้เย็นเราจะออก
มาแล้ว ได้อะไรมาคะมาม่า
แต่ยังไงยังไงซะมันก็ยังอยู่ในไหค่ะ
เอาโจ้นะคะว้า
จกเข้าไปค่ะพี่น้องคะจกเข้าไปเอาตู้เย็นออกมาค่ะ
เมื่อกี้มีคนถามผมว่าใส่จริงๆเหรอตู้เย็นน่ะผมเอาหัวผมเป็นประกัน มีตู้เย็นแน่นอนนะครับ ผมกล้า confirm ว่าเย็นอยู่ในไหนแล้วนะครับ ตอนนี้
เออ แต่งใครได้วะ มึงดูหนังหน้ากูก่อน
น่าจะอ่ะชื่อน้องอะไรครับ